สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับชราภาพกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาจับตาดูสภาพอากาศประจำวันนี้นี่เองครับ เพราะว่ากรมอุตุก็ได้ประกาศเป็นฉบับที่แปดแล้ว
ฝนตกแรงมากฝนตกแรงมาก
ลงณวันที่ ยี่สิบสอง
ฝนตกแรงมาก
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับ เราก็จะมาดูว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากตรงที่บริเวณไหนของประเทศไทยนั่นเองครับ เพราะว่าช่วงนี้มรสุมก็ได้พัดผ่านมาทางภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองครับ ก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้มีผลกระทบถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นี่เองครับผม ก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และสิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม มาดูกันที่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมภาคเหนือของประเทศไทย ประกอบกับมีร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมประเทศไทย ทะเลอันดามัน และก็ที่อ่าวไทยด้วย ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมแรงและฝนตกหนักถึงหนักมาก บางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งถึงภาคใต้ตอนบนนั่นเองครับ เราก็มาจับตาดูลักษณะอากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า จังหวัดทั้ง สี่สิบเก้า จังหวัดคาดว่าจะได้รับผลกระทบกับฝนตกหนักในครั้งนี้นี่เองครับ มาดูกันที่ภาคเหนือก็มีที่จังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตากนั่นเองครับ มาดูกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนั่นเองครับ แล้วก็เยื้องมาทางภาคกลางบ้างก็จะมีที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีนั่นเองครับ มาดูกันที่ภาคตะวันออกก็จะมีที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนั่นเองครับ แล้วก็ล่องมาดูที่ภาคใต้ตอนบนก็จะมีที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร ระนอง พังงานะครับ ประกาศทั้งหมดนี้ก็จังหวัดทั้งหมดที่บอกมาข้างบนนี้ก็คือให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากๆ และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก เพื่อเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเตรียมตัวป้องกันกับความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันด้วยนะครับ ก็ประกาศจึงเป็นห่วงกันนั่นเองครับ จึงขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสาร และประกาศเตือนภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากกรมอุตุ และจากผมที่จะนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับรู้รับทราบอย่างเร่งด่วนนั่นเองครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับใครที่เข้ามาฟังแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ